สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่ร้าน Land Bike นะฮะ นี่นะฮะ วันนี้มา Update จักรยานให้ชมนะฮะ มีจักรยานสวยๆเยอะเลยนะ ดาวฮงดาวฮอนเนี่ย โอ้โห นี่ นี่นะฮะ ดาวฮอนคันนี้นะ เมโทรนะฮะ สวยงาม ดาวฮอนที่นี่เขาบอกว่าเขาขายแพง เอ้ยไม่ถูก ไม่แพงนะฮะ ก็คือ สี่พันห้าพัน บาทเองนะฮะ แล้วก็มีรถไฟฟ้าด้วยนะ เข้ามาเยอะเลย โอ้ นี่รถไฟฟ้านะฮะ อ๋อ นี่สุดยอด โอ้โห รถไฟฟ้าหลายคันเลย อันนี้ตรงนี้รถไฟฟ้ากัน อ่า เฮ้ย น่าไปลองนะครับวันนี้รถไฟฟ้าเยอะแยะเลย นี่นะฮะ ใครที่สนใจรถจักรยานไฟฟ้านะฮะ พับได้ด้วยก็มีนะฮะ เนี่ย ปั่นได้ด้วยนะฮะ พับได้ด้วย โอ้ คันนี้สวยวะ โอ้ คันนี้สวยมาก นี่นะฮะ ฮอนไบนะ ฮอนไบ ดูเบาะเขาดิ โอ้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
แสนสี่หมื่นหนึ่งพัน
ฮอนไบนะ ฮอนไบ โอ้ นี่นี่ดูดู นี่นะฮะ ดูที่จับ นี่เบรกป่ะ อันนี้รถไฟฟ้าใช่ไหมพี่ ฮอนไบเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ สวยมาก
ไฟฟ้าแต่แต่ทีนี้เดี๋ยวรอ ยังไม่สมบูรณ์อยู่เดี๋ยวรอเช็ค
อ่า เดี๋ยวเช็ค
เช็ครายละเอียดอีกทีเช็คไฟเช็คไฟอยู่
เช็คอะไรให้ โอ้โห สวยนะ สวยมากเลย ปั่นได้ด้วย พับได้ด้วยนะ
ได้
โอ้ สวยงาม
เดี๋ยววันนี้จะเอาไปให้ช่างเขาทำอยู่วันนี้
ไอตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้สวยมากนะ ฮอนไบเนี่ยแบบ โอ้โห ทำเสร็จนี่อยู่ประมาณเท่าไหร่พี่ เอาแบบ
น่าจะประมาณสองหมื่นกว่าบาทครับ
สองหมื่นเอง
สองหมื่นกว่าบาท
พับได้ด้วยนะ
ของใหม่มันเกือบเจ็ดหมื่นนะ
ใช่ ของใหม่เจ็ดหมื่นเลย หกเจ็ดหมื่นเลยเนี่ย ถ้าดูนะฮะ เนี่ย พับแล้วมาติดเนี่ย สองหมื่นกว่าบาทเอง นี่ฮะ พับแล้วล้อมันจะมาประกบกันนะฮะ ตรงนี้ เล็กมากนะฮะ เคยดูใน YouTube นะเนี่ยพับแล้วเล็กมาก โอ้โห แม่น่าสนใจนะฮะ น่าไปลอง นี่นะฮะ แล้วก็มีวินเทจนะเนี่ย ทัวริง ทัวริงนะ ใครสนใจนะ เนี่ย ยี่ห้อ ลิทเวนะฮะ ลิตตี้เวนะฮะ ลิตตี้เวนะ ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ต้องขออภัยนะฮะ โอ้ นี่สวยนะ อ่า สวัสดีครับ มา วันนี้มาด้วยนะครับ คุณดูรถไฟฟ้าคันนี้สวยไหม เฮ้ยคันเนี้ย
ไหนกันไหนเออเออเออแจ๋วอ่ะ
คันเนี้ยตอนพับแล้วนะ ล้อมันจะมาประกบกันเนี่ย เหมือนว่าไอ้
อ๋อที่ว่าแต่เออมันมีแต่เออข้าวเกรียบข้างเดียวอ่า
ตะเกียบข้างเดียวข้างเดียว พับแล้วมันจะมาประกบกัน เป็นรถไฟฟ้าพับได้
อืม จะแนบสนิทมากกว่าใช่ไหม
แกขายสองหมื่นกว่าบาทเอง
เออ
ในเว็บเนี่ยขายอยู่ห้าหมื่นกว่านะ
เท่าไหร่นะ
ห้าหกหมื่นเลยเนี่ย
เฮ้ยสวยเลยทรงเหมือนเสือหมอบเลยนะอืมเบรก
สวยดิ เนี่ยดูเบรกดิ ดูเบรก เป็นไง
เออเบรกอ่ะ
นี่เบรก โอ้โห
ไอเนี่ยเกียร์
ฮะ
ไม่ใช่
ไอ้ที่เร่งไง
นิกลิง
บิด บิดมีบิดอ่า
นี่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 
มีบิด โอ้โห
มีไฟหน้าด้วย
เออ แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์นะ เดี๋ยวเขาไปเช็คแบตเตอรี่อะไรนิดหน่อย แต่ว่าปั่นได้ด้วยนะเนี่ย เนี่ย ปั่นได้เลย เฮ้ยวันนี้น่าสนใจนะ
ไอ้จักรยานไฟฟ้านี่เวลาปั่นเนี่ย
ปั่น
มันมันเป็นการชาร์จไฟเข้ามาในตัวไหม
อ่าถ้าเป็นญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นคือปั่นเบาเขาเรียกว่าปั่นเบาคือ
อืม อืม
ไฟฟ้าของเขาเนี่ยมันมีมันมีเขาเรียกว่ามีมีสามระบบ
อ่า
หนึ่งคือไฟฟ้าอย่างเดียวญี่ปุ่นนะ
อ่าอ่า
บิดอย่างเดียว สองคือไม่บิดเลยปั่นอย่างเดียว
อืม
สามคือมีระบบตรงกลางก็คือปั่นเบา แต่ไม่ได้ชาร์จเข้าไปนะ คือมันกินแบตน้อยไง ปั่นปั่นเบาเขาเรียกว่าตอนขึ้นเขาอะไรเนี่ยมันจะปั่นเบา
อ่า ตัวนี้เป็นพับได้ใช่ไหมอ๋อนี่ก็คือเออเนี่ยพับได้หมดเลยแต่ตัวนี้ทรงสวยมาก
อ่า พับได้หมดเลย นี่ตัวตัวนี้ก็พับได้
อ่าตัวนี้เหมือนเหมือนบอมตันเลยมีล้อแต่พอพับแล้วก็มีล้อเข็นเหมือนบอมตัน
เนี่ย อ่าดูดิ เนี่ยพับตลบเข้ามาด้วยนะ
อ่า เออนะสวยน่าจะน่าจะพับให้ดูนะมันเป็นยังไง
โอ้ คือของเขาจะปั่นเบานะคือไม่ไม่ใช่ในลักษณะว่าปั่นแล้วชาร์จนะ
อ่า
ปั่นเบาอ่า ไม่กินแรงอ่ะ แต่คันนี้สวยจริงลองดูดิ
หนักไหมเนี่ย เฮ้ยไม่หนัก
ฮะ
ไม่หนัก
มีแบตแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่หนักนะ โอ้ยนี่หนักกว่านี่หนักเยอะ
อ่าแม่บ้านหนักกว่า
โอ้โหนี่หนักอึ้งเลย
นะ
สองตัวนี้หนักอึ้งเลยแต่สองตัวนั้นไม่หนักแบตแต่แบตก้อนเล็กกว่า
อ่าน่าสนใจนะ
แบตมันน่าจะก้อนเล็กกว่าป่ะ
เนี่ยแบตอยู่แถวๆนี้แหละ
อ่าแต่ตัวเนี้ย แบตเริ่มเลย
อ่าแบตแบตอาจจะก้อนใหญ่กว่า
อืม
แต่ว่าด้วยความที่มันสเปคเนี่ยมันมันก็จะ อ่ะ
สวย
ขออนุญาตกินข้าวเช้าครับ
เอาตามสบายเลยพี่โอ้ยสวัสดีครับ
เอา
ตามสบายเลยครับวันนี้มาเช้านะฮะ ยางรถแตกด้วยนี่มี วันวันนี้น่าสนใจนะวันนี้แกบอกว่ารถไฟฟ้ายังทำไม่เสร็จอีกเยอะ
อ๋อ
เพราะนั้น
ล็อตนี้รถไฟฟ้าเยอะสิ
แม่ว่าจะเอารถไฟฟ้าไปขี่นะหรือว่า
เออ
กลัวตายกลางทางนะ <laughs> จริงไม่ตายหรอกแต่ว่า
คันนี้ไฟฟ้าด้วยไหม
ฮะ
ไม่ใช่
แต่ว่ามันมีบางคันเนี่ยอย่างคันเนี้ยเดี๋ยวแกต้องไปเช็คแบตก่อน
อืม
ปั่นได้ หรือจะเอาเป็นพวกนี้ดี
อันนี้อย่างนี้สามล้อนี่ล้อเล็กนี้มีไว้ทำไม
ฮะ อืม
เข็นเหรอ
ไม่รู้ดิ มีไว้
พับก็ไม่ใช่เนาะ
ตอนตอนถอยหลังป่ะ ตอนถอยหลังแล้วมันจะเนี่ยจะกระแทกแล้วหยุดหรือเปล่ามีโช้คด้วยอ่ะ
ไม่น่าใช่มีล้อด้วย
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มันเหมือนเหมือนจักรยานพับได้แหละพอพอพับแล้วเหมือนเข็นได้อะไรหรือเปล่า
อ่า นี่นะฮะวันนี้ก็มีจักรยานมาเยอะนะจักรยานพับก็มีเยอะแยะเลย วันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองขับเนี่ยเราเอาคันเอาคันนี้ดีไหม เฮ้ยเคยเคยปั่นมินิมั้งยังลองมินิดูไหม
อันไหนครับ
อย่างเงี้ยพวกเนี้ยเอาไหม
ยังยังคันนี้ยังไม่เคย
เนี่ย เนี่ยลองลองมินิมั้งไหมแบบล้อล้อเนี่ย
เออ
ล้อล้อยี่สิบแต่เป็นในลักษณะของพวกจักรยานมินิไหม
อ่า
น่าสนใจนะ
อ่า
เนี่ย
ได้ได้
ดีนะ เฮ้ยคันนี้ก็สวยนะ เนี่ย ฮะคันนู้นก็สวยสีฟ้า
นี่มินิอีกแล้ว
อ่าเนี่ยมินิเป็นล้อยี่สิบนิ้วแต่เป็นมินิ
น่าจะว่ายี่ห้อ
ไม่ได้พับ นี่นะวันนี้จักรยานสามล้อเข้ามาเยอะเลยนะฮะตะกร้าเข้ามาเพียบเลย นี่นะฮะ เนี่ยสามล้องั้นเลยนะฮะ ยังไม่ได้ประกอบเลยนะฮะก็เดี๋ยว ใครสนใจมาดูได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเขาประกอบได้นะแป๊บเดียวเองประกอบ
นอกจากจักรยานมันแห หม้อก็ยังมาใหม่
ฮะเออใช่เนี่ยเครื่องครัวมาใหม่เพียบเลย เครื่องครัวจากญี่ปุ่นเลยนะ
มาเพียบเลยแววแววงั้นเลย
ดูดิ เฮ้ยไม่แต่ของญี่ปุ่นสเตนเลสเขาดีนะเบอร์เห็นบอกสามศูนย์สี่อะไรประมาณเนี้ย ก็คือเบอร์ดีอ่ะ
นี่การนี่น่ากินกาแฟกับกาคอยาวนี่
นี่นะฮะ ใครที่มาดูรถนะก็คือมาดูเนี่ย
เฮ้ย
เป็น อ่าพวกเครื่องครัวของญี่ปุ่นได้นะเพราะว่าเขาขายไม่แพงนะเขาขาย รู้สึกว่าจะกิโลละร้อยเอง
อ๋อ
ถูกมาก
อันนี้เป็นหม้อหม้อหม้อแรงดัน
ขายเป็นกิโลคิดดูดิไม่ได้ขายเป็นใบนะ
หม้อแรงดัน
ขายเป็นกิโลนะฮะ
ช้อนส้อมสแตนเลส
เนี่ยก็คือชั่งกิโลเลยอ่ะดูดิเฮ้ย สวยนะแต่ของเขาสเตนเลสเขาดีนะ
เออชอบ ชอบที่เปิดเปิดไวน์
นะ
เปิดไวน์
เขาสเตนเลสเขาดีนะ
เรียบดีเปิดไวน์
ดูตัวช้อนดิ
อันนี้เปิดปลากระป๋องอือฮึ
เนี่ย
หนาใช่ไหมส
เออหนาหนาส
แตนเลสนั้น
เตนเลสเนื้อดี
อ๋อน้ำหนักได้น้ำหนักด้วยเนื้อดีเนื้อแข็งด้วย
ใช่ใช่ ก็คือเขาขายถูกมากเลยนะฮะเนี่ยมีมีดหั่นสเต็กอะไรเนี่ยเยอะแยะเลย อุ้ยอันเล็กก็มี อ๋อทาเนี่ยที่ป้ายเนย เข้ามาเยอะเลยนะฮะก็คือเป็นของญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะเนี่ย เฮ้ยมาดูทางนี้ดิเนี่ย
มีอะไร
เนี่ยถ้าชอบเนี่ยต้องดูทางนี้ที่เปิดไวน์ไหมเหรอ
อ๋อที่เปิดไวน์อันนี้คัดเหล็กนี่แบบคัดเกรดแล้วโอ้ยแต่อันเมื่อกี้ดีกว่า
เยอะเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยลื่นลื่นลื่นโอ้ยนี่แบบเจาะ
เออ
นี่แบบเจาะลงไปเลยแล้วก็ดึงขึ้น
ใช่ไหม โอ้ดูดูกระทะดูหม้อซึ้งก็ดิ
อืม
สวยป่ะ เออคนที่ทำครัวนี่เห็นแล้วชอบเลยนะ โอ้โห
โอ้นี่แจ๋วเลยนี่สวย
นี่ฮะ มีรถเด็กด้วยนะเห็นบอกว่ารถเด็กมาเนี่ยจักรยานเด็ก มาเกือบเท่าไหร่นะสี่สิบห้าสิบคันเลยไหมกองเดินเดินทึกเลยนะ
นี่คืออะไร
ฮะ
ที่เปิดไม่ใช่
ไม่รู้ดิ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะฮะเดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้มีรถไฟฟ้าคันนี้ โอ้โหนี่ เวฟเวฟเวฟอะไรเนี่ย สวยว่ะ
นี่
เฮ้ยโมดจักรยานคันนี้ไฟฟ้าเปล่าเนี่ย
มีแบต
เฮ้ยคันนี้สวยมากมีโช้คด้วย
น่าจะไฟฟ้าเปล่าแบตถูกถอดออก
อ๋อมีไฟฟ้ามีที่บิดเออใช่ใช่มีไฟฟ้า
อะไร
โอ้สวยว่ะ เนอะ
ไฟ เกียร์แบบเกียร์
ตัวนี้ก็อยากเอาไฟฟ้าไปลองนะแต่ว่า เอ่อรถมีน้อยนะฮะ ก็คือว่ายังยังต้องทำก่อนนะ เอามินิดีกว่าไหมเนี่ย
ก็ได้
เนี่ยเนี่ย คันนี้คันหนึ่งแล้วคันนี้คันหนึ่งไหม คันนี้ก็สวยนะ นี่ของอะไรนะฮะ โคด้านะฮะโคดาบอมนะฮะโคดาบอมของที่ไหนไม่รู้นี่ ยี่ห้อแน่ ดาวฮอนหรือจะเอาดาวฮอนไปลอง เนี่ยพวกฟูซับ คันใหญ่ๆเนาะ
ไหนคันใหญ่นี่เหรอ
เออ
นึกว่าดาวฮอนคันนี้
คันนี้สวยนะเมโทร
สวย
อืมมีคนอยู่นะ นี่นะเดี๋ยวผมพาไปดูรถนะฮะอันนี้เทรคนะฮะโอ้ยนี้เป็นนี่เลยว่ะ full sus เลยว่ะเทค จะลองขี่
จัมจัมเปอร์
full sus ด้วยไหมล่ะ
เทรค
มาที่นี่ลองได้นะฮะอยากลองคันไหนไปลองได้เลยนะฮะจักรยานที่ Land Bike เนี่ยไม่ต้องห่วงเลย สามารถเอาไป
เรียก fitting ป่ะ
ฮะ เอาไปลองได้เลย
fitting จักรยาน
fitting นะคราวก่อนเราลองวินเทจนะฮะ อันนี้วินเทจก็ จะหมดแล้วนะฮะมาดูได้ ช่วงนี้Dahon เข้ามาเยอะนะฮะนี่สีเหลืองนี่สวย ช่วงนี้จักรยานพับเนี่ยกำลังเป็นกระแสนะฮะกระแสที่นิยมเนาะ เป็นไงสองคันนี้สวยเนาะเฮ้ยเฮ้ยคันนู้นคันนู้น
ถ้าสีเหลืองอะรู้สีเหลืองเหรอ
คันนู้น
อันไหน
คันนู้น
อันนู้นคือ สีเทาเนี่ย
ดาวฮอนอะไรวะเนี่ย เจส
เจ็ตสตรีม
โอ้โหเนี่ย
อ๋อมีชก
เฮ้ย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 
โอ้ดาวฮอนเจ็ตสตรีมโอ้คันนี้เจ๋งเว้ย
เฮ้ยน่าสนนะ ดูดูดูข้างหน้าดูข้างหน้า
โอ้ดูตะเข็บคู่หน้าเนี่ยตะเข็บคู่หน้า
ข้างหน้าไว้ทำอะไรวะเนี่ย
มันเหมือนโชค เหมือนโชค ไม่ใช่อันนี้เหมือนพับพับแล้วมันตรงนี้ตัวพับไง
อ่า อันนู้นหลุดมาแล้วนะระวังระวัง
ใช่ไหม
อันนี้ไว้ทำอะไรฮะเนี่ย
เออโชคหน้าครับ
โชคหน้าเหรอ อ่ะ
หยอก
นี่นะฮะใครสนใจ Dahon นะเป็นแฟน Dahon มาดูเลยคันนี้ไม่เคยเห็นเลยนะ คันเนี้ย โอ้ สวยงาม คันนี้เท่าไหร่นี่พี่แลนสวยมากเลย หมื่นสามพันเก้าโอ้โหถูกมาก มีโช้คด้วยนะฮะ Dahon อะไรเนี่ย จาก ยู เอส เลยนะฮะเห็นธง ยู เอส ตรงนี้ หมื่นสามพันเก้าร้อย
โซ่ก็สวย
เออ
โซ่
โอ้โหสวยมากคันนี้นะฮะแล้วก็มี Dahon อีกเพียบเลยดูเออเฮ้ยหรือวันนี้จะลอง Dahon ดิ
เนี่ยเปลี่ยนใจ
แฟนๆ Dahon เป็นไง
เปลี่ยนใจฮะ
ฮะน่าสนใจนะนี่ นี่คันนี้เนี่ย Dahon อะไรเนี่ย มิว
มิวอีลิท
โอ้โหนี่ โอ้ยแต่ละคัน
หรือจะดาวฮอนเออดาวฮอนไปลองไหม
เออน่าสนนี่ดูดูแฮนด์นี้ด้วย
อ่าโอเค
เกียร์
นะคันนี้คันหนึ่งคันนี้คันหนึ่ง
ดีไหมเอาแบบ top ๆไปเลยไหม
ไปลองดูโอเคไหมอ่า
นี่นะครับมี Boardwalk ด้วย นี่ Boardwalk สีนี้สวยนะเนี่ย
โอ้
โอ้โห Boardwalk ก็หลายคันนะ
เออบอดวอล์กเข้ามาเยอะนะช่วงนี้
โอ้โห นี่นะฮะตรงนี้วินเทจนะเสือหมอบวินเทจ นี่นะฮะ
รถหลาย
แอนเชอร์ก็มีนะเบนชี่เดียชี่
ข้างหน้าก็มี
ฮะ อ่าเนี่ยแบตไปดูนะฮะ ลิเธียมไอออนเลยนะฮะของนี่ญี่ปุ่นนะของโอ้โห
ใช่ครับ
นะเดี๋ยวเช็คแบตให้เลยนะฮะ ที่นี่ไม่ต้องห่วงนะฮะเอาไปเนี่ยใช้ได้แน่นอน มีช่างเอาแบตไปเช็คเรียบร้อยนะฮะ นี่คันนี้ก็สวยแหละ นี่ฮะคันนี้ก็สวยเนาะ โมเมนตัมนะฮะ พับคอได้อย่างเดียว ตรงนี้เป็นมินิทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้มินิวินเทจ นี่นะ โอ้นี่ขาไก่ด้วย โอ้สวยๆงั้นเลยนะหลายคัน ถือว่าโอเคนะฮะ โดยเฉพาะดาฮอนนะสวยงามมาก แต่ละคัน เห็นแล้วชอบเลยใช่ไหม เนาะ
นี้มาแปลก
สวยสวยสวยมาก
ตัวนี้น่าจะมาจากอเมริกาเลยไม่น่าจะมาจากญี่ปุ่น
ใช่ เนี่ย
ทรงนี้น่าจะมาของอเมริกาเลย
สวยเนาะ
ตาสัญลักษณ์
อืม
สมบูรณ์เลยนะสัญลักษณ์อะไรอ๋อมาจากญี่ปุ่นอีกแล้ว
เนี่ย เบอร์เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าด้วยนะเนี่ย
มี
เนี่ยอลูมิเนียมเนี่ยเบอร์เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าเลยนะ
อืม
สูงนะ โอ้ สเปคสวยว่ะ
เกียร์สแลมเอ็กเจ็ด
น่าลองนะสแลมนะ
อ่า
เฮ้ยน่าสนใจ เอาไหมคันนี้ไหม
โอเคคันนี้หนึ่งคัน
ดาวฮอนดีกว่าวันนี้ขายวันนี้เรา
ลองดู
เราเอาดาวฮอนไปลองดีกว่าแล้วก็มิวเนี่ย คันนี้ดีกว่า ดีไหม
บอกเองดาฮอนตอนนี้ไม่รู้ของตัวมันไหมนะ คอนโทรลเทค
เพราะแฮนด์สวยดีกว่าเนี่ยที่เข้าเกียร์ก็สวย โอ้โห รูทก็สวยรูท
กี่เกียร์ กี่เกียร์
ฮะ กี่ speed
ด้านหน้าสองด้านหลังสิบ
จัน สิบยี่สิบเลยเหรอ
อ่า
โอ้โห จานหน้าสองเลย
อ่า อ่ะนับไปสิบสิบเกียร์ หลังสิบหน้าสอง
แล้วดูล้อดิ โอเคแล้วอะทุกอย่าง perfect มากเลย
ล้อปั่น speed เลย สั่งความเร็วเลย วงล้อก็สวยนะ
ดูขาตั้งดิ
เมโทรวงล้อ วงล้อเป็นของของของรุ่นเขาเลยป่ะเนี่ย
อ่า
เมโทรเนี่ย สวยด้วยนะตอนเนี้ย
ดูดิ ขาตั้งเนาะ
อ่า
โอ้โห สมบูรณ์แบบ โอ้รูทคันนี้ก็สวยนะ สภาพดีมากเลย สีดำนี้ก็สวยนี่ คันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้แบบ ยางสวย
ใช่รูทไหมไม่ใช่เนาะ